ดูลาดเลา
อยากกลับเขาไปหาที่เขาไปซื้อหาที่เขาไป ซื้อหน่อยไปแล้ว
ช่วงที่หลวงพ่อ
คือนายเจี๊ยบเนาะ
นี่นะมันถือว่าทั้งคนมัน ล่างมันแข็งไม่อัด หลวงพ่อเนาะ ขวดละบ่หมด ส่วนใหญ่ในตู้นี่สิบ่ค่อยมีเหรียญนะ เขามาทำบุญกันสิหยอดเด้
เนาะแล้วก็ใบเนาะ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ไอ้ท่านเว้ย บอกพ่อมาให้ข้อมูลไปแล้วผู้เห็นผู้ ค่านู้นค่านี้บ้างเป็นค่าน้ำค่าไฟ
อ๋อครับ
ในส่วนจะมามันก็จำไม่ได้ เพราะมัน นานนานทีจะมา แต่มีพระเขารู้จักเขาดูในกล้องเขารู้ว่าคนนี้ชื่อเจี๊ยบ ชื่อเล่น
เป็นคนที่ไหนครับหลวงพ่อครับ
คนบ้านกระตำ บ้านกระตำคนแต่
เข้ามาที่วัดบ่อยใช่ไหมครับ
นานๆทีมาคนนี้นานๆทีมา มาก็มาขอเงิน ก็ไม่เอามาก100ให้ไป
เขาอ้างว่ายังไงครับ
ฟังว่าไม่มีเงินค่ากินข้าวไม่มีเงินค่าบริ แค่นั้นแหละ ให้เขาไปวันนี้เขาคงจะมาขอหลวงพ่อแต่ว่าหลวงพ่อไม่อยู่ หลวงพ่อไม่อยู่หลวงพ่อเห็นตู้เห็นเงินในตู้ก็เอาไป
ครับ